เอาละครับพี่น้อง เส้นแดงที่เขาขีดไว้เอง สุดท้ายก็ข้ามเองจนได้ ล่าสุดไม่ใช่แค่ระเบิด แต่เป็นเสียงปืนที่ดังขึ้นแล้วที่ชายแดน และที่สำคัญคือ กัมพูชาเปิดก่อน เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่ง แต่มันคือฟางเส้นสุดท้าย ที่อาจจะนำไปสู่บทเรียนครั้งประวัติศาสตร์ ที่กัมพูชาจะไม่มีวันลืม และเบื้องหลังการยิงครั้งนี้ มันมีเกมการเมืองระดับโลกซ่อนอยู่ ที่จะส่งผลกระทบไปไกลกว่าที่เราคิด เดี๋ยววันนี้สันติจะมาวิเคราะห์ให้ฟังแบบลึกทุกมิติครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน ผมกับผม สันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดในรอบหลายปี ที่คนไทยทั้งประเทศกำลังจับตา และเต็มไปด้วยความโกรธแค้น นั่นคือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่ตอนนี้มันไปไกลเกินกว่าคำว่ายั่วยุแล้วครับ พี่ๆทุกคนคงจะจำความรู้สึกเจ็บปวดและโกรธแค้นเมื่อไม่กี่วันก่อนได้นะครับ ตอนที่จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญโคราช ทหารหาญของเราต้องสูญเสียขาไปจากการเหยียบกับระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชา ลอบนำมาวางใหม่ในแผ่นดินของเรา มันเป็นการกระทำที่ขี้ขลาดและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างซึ่งซึ่งหน้า แทนที่จะสำนึกผิด ผู้นำกัมพูชาฮุนมาเน็ต กลับออกมาแถลงการห้าข้อที่เต็มไปด้วยข่มขู่บอกว่าเส้นแดงก็คือเส้นแดง อย่าข้ามเส้น โอ้โห ฟังแล้วมันน่าเจ็บใจไหมครับ เขาโยนความผิดให้เรา หาว่าเราสร้างเรื่อง ทั้งๆที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ มันมัดตัวแน่นว่าระเบิดมาจากฝั่งเขา ความอดทนของคนไทยมีขีดจำกัดครับ และดูเหมือนว่าวันนี้ความอดทนนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว เพราะพวกเขาได้ยกระดับความก้าวร้าวขึ้นไปอีกขั้น เข้าเรื่องเลยนะครับ เมื่อเช้าตรู่วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง ฝ่ายกัมพูชาได้ส่งโดรนหรือ ยู เอ วี บินเข้ามาสอดแนมในเขตปราสาทตาเหมือนธมจังหวัดสุรินทร์ก่อน และหลังจากนั้นไม่นานครับ ประมาณ แปดโมงยี่สิบ นาที เสียงปืนก็ดังขึ้น ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงใส่ฐานปฏิบัติการของทหารไทยเราก่อนครับ ใช้อาวุธครบมือ มีรายงานว่าลากปืน อาร์ พี จี มายิงใส่เราด้วย นี่ไม่ใช่การยิงผิดพลาด แต่มันคือการจงใจเปิดฉากปะทะอย่างชัดเจน แต่พี่น้องครับ เลือดนักรบไทยเราไม่เคยกลัวใครหน้าไหม ทหารหาญของเรายิงตอบโต้กลับไปอย่างทันควันและสมศักดิ์ศรี และข่าวล่าสุดที่ผมเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆ ก็คือ กองทัพบกได้อนุมัติให้หน่วยในพื้นที่สามารถใช้ปืนใหญ่ตอบโต้ได้แล้วครับ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า ถ้าคุณเล่นแรงมา เราจะแรงกลับไปยิ่งกว่า ทีนี้เรามาวิเคราะห์ในภาพใหญ่กันนะครับ ว่าทำไมกัมพูชาถึงกล้าทำแบบนี้ ทั้งๆที่ศักยภาพทางการทหารและเศรษฐกิจเป็นมวยคนละชั้นกับเรา หนึ่ง เกมการเมืองภายในของตระกูลฮุน พี่ๆต้องเข้าใจก่อนนะครับ เศรษฐกิจกัมพูชาตอนนี้เปราะบางมากนะครับ เขามีการพึ่งพาการลงทุนจากจีนสูงถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ เอฟ ดี ไอ ทั้งหมด พอเศรษฐกิจจีนชะลอตัว โครงการต่างๆในกัมพูชาก็กลายเป็นเมืองร้าง หนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ในระบบ พุ่งจาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ประชาชน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีกำลังซื้อต่ำ พูดง่ายๆก็คือคนส่วนใหญ่ลำบากครับ เมื่อปัญหาในบ้านมันเยอะ วิธีที่ง่ายที่สุดของนักการเมืองเผด็จการคืออะไรครับ ก็คือการสร้างศัตรูนอกบ้าน ปลุกกระแสชาตินิยมขึ้นมา ให้คนหันไปโกรธแค้นเพื่อนบ้าน แทนที่จะโกรธรัฐบาลตัวเอง นี่คือละครฉากใหญ่ที่ฮุนมาเน็ตกำลังเล่น เพื่อสร้างภาพผู้นำที่แข็งแกร่ง ปกป้องผลประโยชน์ให้ตัวเองและตระกูล สอง เขาประเมินเราผิดไปครับ เขาอาจจะคิดว่ารัฐบาลเราจะอ่อนข้อให้ แต่เขาคิดผิดครับ การตอบโต้ของไทยครั้งนี้มันเร็วและแรงกว่าที่เขาคาดไว้เยอะ ทั้งการทูตที่เราลดระดับความสัมพันธ์ทันที และการทหารที่เราเปิดแผนจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นแผนปฏิบัติการแบบรุกเร็ว จบไว ไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อ และที่สำคัญที่สุดคืออำนาจต่อรองที่แท้จริงที่อยู่ในมือเราครับ ด้านการทหารว่ากันตรงๆนะครับ กองทัพเราเหนือกว่าทุกมิติ งบประมาณกลาโหมเรามากกว่าเขา สิบสอง เท่า กำลังพลประจำการเรามากกว่าเขา สาม เท่า และไม้ตายสำคัญที่สุดคืออำนาจทางอากาศครับ กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินรบพร้อมรบ เจ็ดสิบห้า ลำ เครื่องบินโจมตีอีก สิบแปด ลำ ส่วนกัมพูชามีศูนย์ลำครับ ศูนย์ แค่นี้ก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าถ้าต้องรบกันจริงๆ เกมจะจบเร็วแค่ไหน ด้านเศรษฐกิจนี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่ไทยกุมเอาไว้ทั้งหมดครับ ปีที่แล้วเราค้าขายกัน ไทยได้ดุลการค้าจากกัมพูชาถึง สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ สินค้าอุปโภคบริโภคในบ้านเขาแทบจะมาจากเราทั้งนั้น แล้วนักท่องเที่ยวล่ะครับ คนไทยคือนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่ไปเที่ยวบ้านเขา การที่เราปิดด่านถาวรสี่แห่ง มันไม่ต่างอะไรกับการบีบเส้นเลือดใหญ่ของเขาโดยตรง ตอนนี้ที่ตลาดโรงเกลือเงียบเป็นป่าช้า ชาวบ้านกัมพูชาเองก็เริ่มโอดครวญว่าเดือดร้อนหนักกว่าตอนโควิดซะอีก นี่คือผลของการกระทำของผู้นำของเขาเองครับ
แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อ ผมวิเคราะห์ว่า เกมนี้จะเดินไปใน สาม ทิศทางครับ การโดดเดี่ยวในเวทีโลก ไทยเราไม่ได้โวยวาย แต่เราเชิญทูตนานาชาติมาชี้แจงข้อเท็จจริง เราชูประเด็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา ว่าด้วยการห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งเป็นกฎหมายที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ การกระทำของกัมพูชากำลังทำให้ตัวเองกลายเป็นรัฐอันธพาลในสายตาชาวโลก แรงกดดันทางเศรษฐกิจที่หนักหน่วงขึ้น ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ผมเชื่อว่าไทยจะใช้มาตรการทางเศรษฐกิจที่หนักกว่านี้ อาจจะรวมถึงการทบทวนความร่วมมือทั้งหมด ซึ่งจะสร้างความเจ็บปวดให้กับระบอบฮุนเซนอย่างมหาศาล และอาจสร้างแรงกดดันจากภายในประเทศเขาเอง ให้ต้องเปลี่ยนท่าที บทเรียนทางทหารที่สะสม ถ้าการยั่วยุทางทหารยังไม่หยุด ผมเชื่อว่ากองทัพไทยภายใต้แผนจักรพงศ์ภูวนาถจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริง การตอบโต้จะไม่ใช่แค่การยิงประทะ แต่จะเป็นการทำลายศักยภาพทางทหารของฝ่ายตรงข้ามอย่างแม่นยำและจำกัดวง เพื่อส่งสารว่าอย่ามาลองดีกับเราอีก เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงสัจธรรมของภูมิรัฐศาสตร์โลกเลยครับว่า สันติภาพที่แท้จริงเกิดขึ้นได้จากความแข็งแกร่ง Peace through strength การอ่อนข้อหรือประนีประนอมกับผู้ที่ก้าวร้าว มีแต่จะเชื้อเชิญให้เกิดการรุกรานที่หนักขึ้น วิกฤตครั้งนี้มันคือบทพิสูจน์ว่าความเหนือกว่าทั้งทางทหารและเศรษฐกิจของไทย ไม่ใช่สิ่งที่เรามีไว้เพื่อรุกรานใครครับ แต่เป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการป้องปรามไม่ให้ใครมากล้ามรังแกเราครับ และมันยังแสดงให้เห็นถึงความน่าสมเพชของระบอบการปกครอง ที่ต้องใช้ความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน มาเป็นเครื่องมือพยุงอำนาจของตัวเอง โดยไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนในชาติแม้แต่น้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจพี่น้องชาวกัมพูชาตาดำๆที่ต้องมารับเคราะห์กรรมจากเกมการเมืองนี้ครับ สรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้อง สถานการณ์ตอนนี้เดือดถึงขีดสุด กัมพูชาล้ำเส้นจากการลอบวางระเบิด มาเป็นการเปิดฉากยิงใส่ทหารเราก่อนที่ปราสาทตาเมืองธมเมื่อเช้านี้ แต่กองทัพไทยของเราตอบโต้อย่างทันควันและหนักหน่วง อนุมัติให้ใช้ปืนใหญ่ได้แล้ว การกระทำของกัมพูชาทั้งหมดนี้เป็นเพียงละครการเมืองของระบอบฮุนเซนที่กำลังมีปัญหาเศรษฐกิจภายใน และต้องการสร้างศัตรูเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แต่พวกเขาคิดผิด เพราะศักยภาพของไทยทั้งด้านการทหารและเศรษฐกิจเหนือกว่าอย่างเทียบไม่ติด เรากุมเส้นเลือดใหญ่ของพวกเขาไว้ทั้งหมด และตอนนี้เรากำลังเดินเกมการทูตอย่างเหนือชั้นในเวทีโลก เพื่อเปิดโปงการกระทำที่ละเมิดกฎหมายของพวกเขาครับ อนาคตข้างหน้า กัมพูชากำลังจะถูกโดดเดี่ยว และเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากทุกทิศทาง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดไลน์มาที่ แอท คิม property live วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนา แคปหน้าจอตอนนี้ แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติ มีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ